ย้ำว่าเราส่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่เพื่อนๆมาคอมเมนต์ เราทำได้ ป๊อป๊ปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ เรามีหญ้างวงช้างมาแจกนะคะเพื่อนๆพอดีเราออกไปทุ่งนานะคะ เราไปเจอหญ้างวงช้างอยู่กลางทุ่งนานะคะ มีก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่หรอกค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ตรวจ เอ ที เค แล้วขึ้นสองขีดมีความประสงค์อยากได้หญ้างวงช้างไปต้มกินนะคะ ให้แจ้งความประสงค์มาที่เราได้เลยนะคะ เรามีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ หญ้างวงช้างค่ะ เอาไปต้ม เราก็ได้ทำการถอนหญ้างวงช้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ถอนมาทั้งห้าเลยค่ะ ถอนมาทั้งต้นทั้งรากทั้งใบทั้งดอกเราหอบมาหมดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะยุบตัวไปนะคะ เราก็ไปเจอแล้วก็เลย ถอนกลับมาบ้านค่ะ ถอนมาไว้แบ่งปันเพื่อนๆที่อยู่ตามหอพักบ้านเช่าในเมืองในกรุงเทพในเขตที่หาหญ้างวงช้างไม่ได้นะคะ เรามีแบ่งปันนะคะเพื่อนๆ แจ้งความประสงค์มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตากแห้งหญ้างวงช้างที่เราเก็บมานี้ไว้นะคะ แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงไว้รอส่งให้เพื่อนๆที่มีความต้องการจะนำไปต้มกินนะคะ เพราะว่าทางแถบบ้านเราก็หายากพอสมควรนะคะหญ้างวงช้างกว่าจะเจอแต่ละที่ก็ไม่ได้ว่าจะเจอง่ายๆนะคะ พอเจอแล้วเราจะต้องรีบนำกลับมาตากแห้งไว้ แล้วเก็บใส่ซองไว้นะคะบรรจุใส่ถุงไว้ให้ไม่ให้อากาศเข้าค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะเราก็ได้หญ้างวงช้างมาแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากได้หญ้างวงช้างที่เราเก็บมานี้นะคะ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจะทำการจัดส่งให้ฟรีนะคะเพื่อนๆเราย้ำว่าเราส่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่เพื่อนๆมาคอมเมนต์แจ้งความประสงค์ว่าต้องการหญ้างวงช้างนะคะ ไปไว้ต้มกินนะคะ เราจะทำการจัดส่งให้ฟรีนะคะ โดยที่เพื่อนๆติดต่อเรามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี คือพัดนะคะ หรือว่า Facebook Facebook พัทยาภูมิสไลเลยนะคะ ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องมีความต้องการนะคะ แจ้งความประสงค์ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ